วันนี้ได้มาเยี่ยมมานาเฮานะคะ ได้เห็นผลผลิตมีหลายอย่างมาก แต่ที่ประทับใจมากที่สุดที่สามารถกินได้ทันทีคือแตงโมค่ะ
แตงโมแตงโมที่ปลอดภัย
เป็นปลอดสาร100%ค่ะ
กินแล้วปลอดภัย สบายมาก
เยี่ยมมากเลยค่ะท่านผอ.กับแม่บ้านทำกันสองคนทั้งนากุ้งทั้งไอ้พวกอะไรแบบปลาบ่อปลาก็มีบ่อกบก็มี
ครับ บ่อกุ้ง
บ่อกุ้งก็มีแล้วก็มีนาข้าวด้วย
นาข้าว
สร้างแปลงนาขึ้นมาอย่างมี
ค่ะ ครบวงจรเลยค่ะ
ข้าวดำลืมผัวที่ปลูก
คุณค่า มากมายยก
นะครับ
แปลงนาขึ้นมาเป็นพื้นที่มีคุณค่า
ขอบคุณมากครับที่มาเยี่ยม ท่านผู้ชมครับที่มาเยี่ยมเนี่ยก็คือคณะวิทยากรจาก
ค่ะ
อันซีนถิ่นราศีสไล
อันซีนถิ่นราศี
เรื่องการเล่นอิสระ
เรื่องการเล่นอิสระ
ค่ะ
ช่วงนี้มา ให้ความรู้ที่
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กกุตตะก้า
ศูนย์เด็ก
และฝึกปฏิบัติเลยวันนี้จะเป็นการเล่นอิสระเล่นเปลี่ยนโลกของศูนย์กุตตะก้านะคะ
กุตก้า ครับ
เพื่อเปลี่ยนชีวิตของผู้ปกครองและเด็ก <laughs> ว่ามันจะมีความสุขขนาดไหนค่ะ
ครับ ครับเป็นน่าชื่นชมครับ คณะวิทยากรที่มีคุณภาพมาให้ความรู้ทาง ชมไปทางศูนย์เด็ก กุตก้าองค์การบริหารส่วนตำบลสร้างต่อครับ ขอขอบคุณ
ค่ะเพราะความเชื่อและศรัทธาว่ามันดีจริงเราก็เลยอยากมาเผยแพร่ค่ะเพราะเราทำมานานแล้ว
ท่าน ครับ
กับมูลนิธิเพื่อการพัฒนาเด็กนะคะ
ครับโอกาสต่อไปเดี๋ยวนำเสนอท่านผู้ชมรับฟังอีกนะครับ
ค่ะเยี่ยมค่ะเยี่ยม
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ